ก็มา ฟังธรรมะของพุทธเจ้า ซุมื้อ นะฟังแนวอื่นก็ยังฟังเนาะ เสียเวลาไปฟัง แนวม่วนแนวบันเทิง แนวเฮ็ดให้เพลิดเพลิน นะฮะ ไปในภพทั้งหลาย ก็ฟังก็เสียเวลา อีหลีแล้วฟัง แบบจังซั่นล่ะ แนวม่วนแนวบันเทิง ว่ามันเบิดมื้อล่ะชาวบ้านชาวเมืองธรรมดา ไปหาเบิ่งแนวม่วน แนวได้หัวเราะเพลิดเพลิน กะ มันกะ มีสาระบ้าง คนเฮานี่ถ้าเบิ่งอิหยังเป็น มีสาระ มีน้อยมีหลายก็คัดเอานั่นล่ะ มันมีแง่คิดมุมมองสำหรับชีวิตอยู่ ทั้งนั้นล่ะ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะอันนี้คือคนเรียนธรรมะ พลาดบ่ได้ที่จะ เรียนรู้ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตเฮา หรือในโลกของเฮาเนี่ย ในชีวิตผู้คน ที่เป็นตัวอย่าง เป็นข่าวเป็นเรื่องราวต่างๆ นะ เฮาได้เบิ่งเฮาได้เรียนรู้ได้เป็นตัวอย่าง ได้เห็นการแก้ปัญหา ได้เห็นการสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น เรื่องสำคัญก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ว่า เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น สร้างปัญหาเพิ่มขึ้น ให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้น หรือว่า คอยคิดคอยแก้ ด้วยสติด้วยปัญญา นะภาษาไทบ้านก็ว่าด้วยความใจเย็นๆอย่าใจร้อนเนี่ยนะ ใจร้อนเนี่ย บ่ได้หยัง นะ ท่านจันทร์ละเขียนบทกวีว่าใจร้อนใจร้ายจะวายวอดว่าซั่น ฟูฟูฟอดฟอดเหมือนงูเห่าว่าซั่น <laughs> ใจร้อนใจร้ายทำลายเราว่าซั่น จื่อบ่ได้แล้ววะเนี่ย <laughs> จื่อได้ซ้ำนี้ก็เว้าซ้ำนี้ นะ คงเข้าใจคำว่าใจร้อนนั่นบ่ นะ ใจร้อนนี่ก็คือ เฮ็ดด้วยความ อยากแล้วไวอยากได้ไวนี่ลักษณะใจร้อน อยากแล้วไวอยากได้ไว นะอันนี้ก็ต้อง นะมีสติอยู่ นะ ส่วนมากกับพวก สายปัญญานี่นะคนเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังก็คือใจฮ้อน แต่ว่าอีหลีแล้วนี่ ความรู้นะความรู้ปัญญานะ มันมีความรู้ นะ ก็สิเฮ็ดไปตาม ความรู้ ที่มีที่เกิดขึ้น ที่เข้าใจ นะแต่ว่า คนเฮานี่มันก็ช้าเนาะ แฮ่งเฒ่ามาแฮ่งช้าเด้อโยม หรือผู้ใดรู้สึกว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งเร็วขึ้น <laughs> แฮ่งเฒ่ามาแฮ่งช้า นะบางคนก็อย่าเว้าว่าเฒ่าเฒ่า มาชีวิตมันก็ต้องเรียนรู้รับ ความจริงที่เป็นธรรมชาติที่จะต้อง นะพ้อแน่นอน เตรียมจิต เตรียมกาย เพื่อที่จะแก่ได้แล้ว <laughs> สำหรับคนที่จะแก่นะ อีหลีพุทธเจ้าก็สอนว่าอย่าประมาท นะ จังใดก็สร้าง นะ ชีวิตคนก็เดินเข้าไปสู่ความ แก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บต้องมีโรคมีภัย เป็นธรรมดา เตรียมใจไว้ นะ ผู้ใดเตรียมใจบ่เป็นก็จะบอกคิดว่าแต่เจ้าของสิบ่เจ็บบ่ป่วย นะโทษทีนะ มีโยมบอกว่าอย่าเว้าคำนี้ <coughs> อาตมาเว้า นะมันบ่แม่นคำหยาบ แต่ว่ามันเห็นภาพ นะ ยังแฮนแฮนอยู่จังซี่นะ <laughs> หลายคนบอกแฮนแฮนเป็นอาการจั่งใด ไปหาเบิ่งแถวรถแห่นะพวกแฮนแฮนอยู่ นะบ่ว่าสตรีบ่ว่าบุรุษ ส่วนมากแฮนแฮนนี่เขาใส่กับผู้หญิงเขาบ่ค่อยใส่กับผู้ชายหรอก นะ ยังแฮนแฮนอยู่ยังบ่สำนึกสังวรเนี่ย ก็บ่แม่นนะ บ่ถือเข้าข่ายว่าใช้ชีวิตแบบประมาท นะ ใช้ชีวิตกับสังคมซุมื้อนี่คัน ใช้ชีวิตบ่เป็นเนี่ย นะ อาตมามีความรู้สึกว่า สังคมซุมื้อนี่มันเบียดเบียนกันหลาย ขาดเมตตาธรรม ขาดความเห็นอกเห็นใจ แต่บ่ใช่ว่าบ่มีทั้งเป็นแบบนั้นทั้งเบิดหรอก ก็มีอยู่ นะคนมีเมตตา แต่คนส่วนมากเวลากระทบผัสสะแล้วมัน มันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดบ่เป็น เอิ้นว่าส่วนมากขาดสตินะส่วนมากขาดสติ เห็นในตำรวจเขาตั้งด่านนะ หนุ่มคนหนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิปตำรวจตั้งด่านแล้วก็เว้าแต่ก็บ่ได้เว้าคำแฮงนะ แต่ว่าคันคนอื่นๆเนี่ยอาจสิเว้าคำแฮงก็ได้ ผู้ใดก็บ่มักคำบ่ม่วนดอกเนาะ ผู้ใดก็สร้างบ่มักคำบ่ม่วน ถ้าเว้าดีๆเนี่ย แม้แต่ความรู้สึกเฮาเนาะ ถ้ามีคนเว้าดีๆกับเฮาเนี่ย ใจอ่อนลงไปเยอะเลยคน <laughs> นั่นก็เป็นธรรมดา คนมาเว้าบ่ม่วนกับเฮา อย่างน้อยๆมันก็สิตั้งความรู้สึกมันสิขึ้นมาเลยคือบ่ถูกใจบ่พอใจเว้าบ่ม่วนนะเว้าดีๆเนี่ยเว้าดีๆนี่ล่ะนะมันเฮ็ดให้คนมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเว้ากันดีๆแต่ว่าซุมื้อนี้มีปัญหานิดๆหน่อยๆเว้ากันบ่ดีคำเว้านี่นะเว้าบ่ดีเว้าบ่ดีมันแก้ปัญหาบ่ได้เว้าบ่ดีนี่แก้ปัญหาบ่ได้มีแต่เพิ่มปัญหาขึ้นแต่หลักของพุทธเฮานี่ก็เป็นหลักศาสนาที่เอาธรรมะคำสอนมาใส่กับชีวิตจริงๆนะตามหลักปฏิบัติบ่ผิดนี่เพิ่นก็ว่าสำรวมอินทรีย์ทั้งหกรู้จักแม่นบ่ล่ะคนเรียนธรรมะอินทรีย์ทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจคำว่าสำรวมเนี่ยบ่มันแปลว่าบ่สัมผัสแม่นบ่นะคันลับคันปิดไว้เบิดเนี่ยก็บ่ต้องมีคำว่าสำรวมนะจริงๆนะเฮาเห็นคนบางคนมักเว้าจังซี่เนาะมักเว้าเล่นเว้าเพ้อเว้าเพ้อเจ้อเว้าส่อเสียดเว้าเหน็บเว้าแนมมันนะอาตมาก็เคยบอกสำรวมวาจาแน่ว่าซั่นนี่ยกตัวอย่างสำรวมคำเว้าแน่แปลว่าเว้าน้อยๆลงแน่จังซี่นะในความหมายเฮาเว้าน้อยๆลงแน่อย่าเว้าหลายนะอย่าเว้าไปเรื่อยจังซี่นะเว้าไปเรื่อยมันเข้ากันเว้าเพ้อเจ้อนะคนเฮานี่อีหยังก็เว้าไปเนี่ยมันคือเว้าเพ้อเจ้อนะเว้าเพ้อเจ้อคือเว้าบ่มีเนื้อหาสาระอยากเว้าหยังก็เว้าไปจังซี่นะนะมันเข้าข่ายเพ้อเจ้อบ่มันเว้าบ่ได้ทีนี้ นะสิเว้าจั่งซั้นก็แปลว่าตาหรือหู ทวารตาทวารหูหรือสัมผัสทางกายนี่มันมีการสัมผัส นะ ทีนี้ก็มีการสำรวม ก็แปลว่าเว้าเท่าที่จำเป็นแม่นบ่ล่ะ มีการสำรวม คนบ่สำรวมวาจาก็เห็น แม้แต่นักการเมือง ระดับนักโทษเทวดาบ่ค่อยเว้าสำรวมวาจาเนี่ยก็เห็น อาตมาว่าบ่ค่อยสำรวมวาจาไปทิ่มไปแทงไปเหน็บ คนอยู่ ป่าว่าซั่น <laughs> คนอยู่ป่าอาจจะอยู่กลางกรุงเทพก็ได้นะ แต่ว่ามีบ้านชื่อว่าป่าจังซี่ก็ได้ เห็นบ่ อันนี้ก็เอิ้นว่า บ่สำรวมวาจา คันวาจาบ่สำรวมจังซี่ก็แปลว่ามาแต่ใจแล้ว พอใจ พระพุทธเจ้าบอกว่าใจนี่เหมือนกับรอยเท้าช้างร่วมลงทุกร่วมลงหมด คือใจ นะใจคือ จิตคือมโนคือวิญญาณเนี่ยใจในภาษาไทย ก็คือภาวะรู้ นะ ภาวะรู้เหล่านี้มันก็ใส่ผ่านทวารทั้งหก นะ วิญญาณ ใส่ผ่านทวารทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ใน คำว่าสำรวมจึงบ่ได้หมายความว่าปิดไว้เบิดบ่แม่น ปิดไว้มันบ่ต้องสำรวมอะเนาะเข้าไปอยู่ในห้องผู้เดียว เอาแล้วว่าอย่างมากก็คือสำรวมใจ สำรวมใจในความหมายก็คือ เฮ็ดใจบ่ให้มันคิด มันสิคิดไปอนาคตก็เอิ้นว่าฟุ้งซ่านมันคิดไปในอดีต ก็เอิ้นว่าสัญญา มันก็สิคิดอยู่สองอย่าง ปัจจุบันสิคิดอีหยังนะนั่งอยู่ในห้องผู้เดียว คิดอยู่แต่ว่ามันก็คิดไปอดีตอนาคตคันคิดปัจจุบัน ปัจจุบันแปลว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมีสัมผัส อยู่ทั้งหมด เป็นปัจจุบันธรรมเป็นสัจจะเอิ้นว่าเป็นความจริง เป็นความจริง ศาสนาพุทธปฏิบัติธรรม ตามความเป็นจริง ในขณะมีผัสสะทั้งหมด แล้วก็ปฏิบัติธรรมแปลว่าปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ให้สำรวมอินทรีย์ทั้งหกเด้อ สำรวมอินทรีย์ทั้งหกต่อไปก็ โภชเนมัตตัญญุตา อันนี้ปฏิบัติบ่ผิดแล้วนะ ชาคริยานุโยคะ ก็สำรวมอินทรีย์ทั้งหก แต่ว่ามันก็ต้องให้ทวารทั้งหกขึ้นมาตื่นรู้หมด ชาคริยานุโยคะแปลว่าตื่น บ่แม่นหลับ หลับนี่เป็นนาคเด้ พญานาคหลับเห็นบ่ พุทธเจ้าอธิษฐานถอดทองคำไหลทวนกระแสน้ำจมลงไปสู่ก้นบาดาล ไปซ่อนกับถาดทองคำของพุทธเจ้าองค์อื่นนี่อันนี้เป็นบุคลาธิฐาน ธรรมาธิฐานก็หมายความว่าธรรมะพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่ทวนกระแสโลก กระแสโลกหรือกระแสโลกีเนี่ยนะ อาตมาเว้าแบบ รัวๆเร็วๆว่า ก็คือกินสูบดื่มเสพกระแสโลกกระแสโลกีกินสูบดื่มเสพ กินเหล้าเมาสุราเสพอบายมุขเล่นการพนันนี่ คือกระแสโลกหยาบๆกินสูบดื่มเสพ <coughs> ขันธรรมะคำสอนพระเจ้า มันคนละตรงกันข้ามกับกินสูบดื่มเสพ นะบ่กินเหล้าเด้บ่สูบยาบ่กินเบียร์เด้บ่เล่นบ่ม่วนบ่อบายมุขบ่เล่นการพนันเด้ มันทวนกันแม่นบ่เนี่ยมันทวน นี่ธรรมะนี่ยกตัวอย่างว่าทวนกระแสโลกก็คือทวนแบบนี้ ทวนกระแสโลกจังซี่ล่ะ นะพุทธเจ้าตรัสรู้ นะลอยถาดทองคำไป จมลงสู่นาคพิภพ บุคลาธิฐานนะ บุคลาธิฐานแปลว่าเอาบุคคล เป็นที่ตั้งเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเราต้อง ตีความเป็น สองนัยยะบ่แม่นเอาแต่รูปที่เห็น มันต้อง มี ลายแทงมีปริศนาซ่อนแฝง นะหมายถึงว่าถาดทองคำก็หมายถึงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ กระแสน้ำก็หมายถึงว่ากระแสโลกโลกีนี่ ธรรมะพระพุทธเจ้ามันทวนกระแสโลกโลกี นะก็ยังมีค่าละเพชรทองนี่ นะ เพิ่นก็ว่าทองคำนี่ นะแต่ว่าธรรมะนั้นยิ่งกว่าเพชรกว่าทองอยู่แล้ว พุทธเจ้าตรัสรู้ นะพวกนาคนี่ ต้องระดับพุทธเจ้าปลุก แต่ก็ตื่นขึ้นมาแป๊บเดียวล่ะ โอ้ยพุทธเจ้ามาตรัสรู้ดูแถวว่าซั่น <laughs> นาค มันหลับคักปานนั้นล่ะคน แปลว่า ระดับนาคเนี่ยได้ยินว่าพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่บ่ได้สนใจเลยว่าพุทธเจ้าตรัสรู้อิหยัง หลับต่อดีกว่าซั่น <laughs> ทั้งที่อีหลีแล้ว โลกใบนี้กว่าสิมีพุทธเจ้ามาตรัสรู้ นะ มันบ่ได้ แม่นว่า พันปี 2,000 ปีสิมีมาองค์หนึ่งนะ จักร้อยจักพันปีก็บ่รู้ พุทธเจ้าองค์หนึ่งจังมาตรัสรู้ เพราะว่าผู้ที่จะบำเพ็ญตนเป็นถึงขั้นพุทธเจ้านี่บ่แม่นว่าใช้เวลาน้อยๆ ใช้เวลายาวนาน นะ แต่ก็มาในเวลาที่เหมาะควรอีก หลวงพ่อโพธิลักษณ์ว่า สมัยนี้พุทธเจ้าบ่มาตรัสรู้หรอก มาตรัสรู้ก็เสียพระพุทธเจ้าว่าซั่น <laughs> คำอธิบายหมายถึงว่า มาตรัสรู้แล้วก็สอนคนบ่ได้หลาย ขนาดพุทธเจ้าองค์สุดท้ายองค์สมณโคดมนี่นะ มาตรัสรู้แล้วนี่ ก็สอนคนในยุคเพิ่นก็ว่าได้คัก แต่ได้คักกันไปเทียบกับพุทธเจ้าองค์อื่นๆ เบิ่งเด้ มาฆบูชาของพุทธเจ้า องค์สมณโคดม 1,250 รูป พุทธเจ้าองค์ก่อนหน้านู้นบางองค์นี่มีมาฆะ บักหลายเทียหนึ่ง แล้วแต่ละครั้งนี่มีเป็นแสนรูปเป็นล้านรูป พุทธเจ้ามีมาฆะองค์สมณโคดมเนี่ยมีมาฆะครั้งเดียว มีแค่ 1,250 รูป บ่แม่นว่าพุทธเจ้าเก่งบ่ทอกันว่าซั่นหลวงพ่อโพธิลักษณ์เพิ่นว่าพุทธเจ้าเก่งคือกันนั่นล่ะเพียงแต่ว่า นั่นขนาด 2,600 กว่าปีนะ ย้อนหลังไปนะ เพียงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าคนมันเสื่อม มันได้ส่ำนั้นว่าซั่น สมัยนี้บ่มีแล้วพุทธเจ้ามาตรัสรู้มาก็เสียพระพุทธเจ้าซื่อๆ <laughs> สอนคนบ่ได้ สอนคนบ่ได้นี่เพิ่น หลวงพ่อโพธิลักษณ์เพิ่นเว้านี่ลึกซึ้งนะสอนคนบ่ได้ สอนได้ก็ได้น้อยมากนะมัน บ่คุ้มกับว่าบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้านี่กว่าสิได้มาแต่ละองค์ เข้าโรงเรียนพุทธเจ้าเนาะ ว่าสิได้มาแต่ละองค์นี่โอ้ยใช้เวลายาวนาน เพิ่นก็ต้องมาเกิดในเวลาที่เหมาะควร ขนาดพุทธเจ้าองค์สมณโคดมเฮา สิตรัสรู้ยัง นาคยังแค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับต่อ เพราะนั้นคำว่าตื่นเนี่ย ชาคริยานุโยคะนี่คือตื่น รับรู้ทั้งหมด ด้วยทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจตื่นชาคริยานุโยคะคือตื่นบ่แม่น ไปแปลว่า อย่าเห็นแก่นอน โอ้ยคันระดับว่า นะ นอนโทษทีนะที่เขาว่านอนสันหลังยาวนะอันนั้นมันอบายมุขแล้ว นอน นอนบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะนะขี้คร้าน ไปกินไปเล่นมาแล้วก็นอนนั่นน่ะมันอบายมุข แต่คนที่จะมาปฏิบัติธรรมะเนี่ย คำว่าตื่นเนี่ย บ่ได้หมายความว่าไปนั่งหลับตาอยู่ซื่อๆหมายถึงว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการ นะ สัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในข้อศีลที่เราปฏิบัติ ก็ ตื่นรับรู้ แล้วก็มีสติ เพราะว่าท่านแปลว่าสติเป็นเครื่องตื่นอยู่เนี่ย สติ ครูบาอาจารย์มันก็แปลว่ามันก็เป็นรากศัพท์บาลีสติก็แปลว่ารอย นะ รอยแปล ว่า คนเฮานี่ต้องเต็มร้อย ต้องมีภาวะรับรู้เต็มร้อย นะเอาคันหูดับไปเอาคนเฮาหูหนวกบ่คักนี่แปลว่าบ่เต็มร้อยแล้วเด้ ตาเห็นหุงบ่เท่าใดนี่ ให้เห็นบ่ <laughs> มันลด เอาหูนี่บางทีเว้าสำนึกบ่ได้ยินนี่แปลว่าบ่เต็มร้อยแล้วเด้นี่ร่างกายนะร่างนะ ร่างกายสรีระสังขารเนี่ย มันของพุทธเฮามันจังต้องเต็มร้อย คันสภาพสังขารทั้งหลายเสื่อมลงไปเนี่ยหลายอันหลายแนวเนี่ย มันจังบ่ได้ พิสูจน์กิเลสเต็มที่ทดสอบเพราะว่า ร่างสังขารทั้งหลายเนี่ยมันก็คือช่องทางสำหรับการฝึกฝนปฏิบัติธรรมแบบพุทธ แต่ถ้าเราตื่นรู้แล้วมีสติเต็มอีหยังกระทบเข้ามา ก็มีสติหูเท่าทัน นะสติปัฏฐานสี่ ก็ต้องมีสติหูเท่าทัน กับสิ่งภายนอก สิ่งภายนอกที่เป็น นะกิเลสทั้งหลายนั่นล่ะเอา นะ กับภายในภายในก็หมายถึง จิตเฮาที่มีกิเลสอยู่ นะภายในก็คือจิตเฮา มันกระทบกับกิเลสภายนอก ที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลาย บัดนี้ ภายในเฮานี่รับเข้ามานี่ นะกิเลส ที่มันถือกระทบเข้ามานี่มันเป็นอย่างใด มันแห้งมันคอยมันเบา นะ เห็นบ่ รวมๆว่าคนชาวโลกที่เป็นข่าวเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยเท่าที่เห็นแล้วเนี่ย เสียดายเนาะเขาบ่เรียนธรรมะเนาะ ถ้าเขาเรียนธรรมะแล้วโอ้ย เขามีกระทบผัสสะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเขาก็มีสติระงับยับยั้งไว้ เขาคงบ่ฆ่ากันตายบ่ด่ากันบ่ปล่อยกันบ่ตบกันตีกัน นะมีสติ สิเศร้าสูบยาเห็นซ่องยาสูบ อดบ่ได้ก็ย่างหนี <laughs> คันผัสสะไปแห้งๆมันสิอดบ่ได้อีหลี มันสิเอามาสูบมากิน ก็รู้ทั้งนั้นน่ะนะรู้โตทั้งนั้น รู้โตว่าสิเฮ็ดจั่งใด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตเฮา แต่รู้โตแล้วมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาในจิตแล้ว แต่ว่าเอาบ่อยู่ ก็มีก็ธรรมดา รู้ว่าเอาบ่อยู่ คุมกับของบ่ได้ มือสั่นปากสั่นก็แล้วเด้เนี่ย มันมือสั่นปากสั่นตาก็ม่นปานบ่ม่นก็แทบสิถลนออกนอกเบ้า <laughs> คือเว้าอย่างนี้ เอามันก็แม่นอีหลี กิเลสมันขึ้นหนักๆนี่ตามันก็แทบสิหลุดออกนอกเบ้าแล้วมันเหลือกใส่หมู่ นะ จังซี่นะ มันก็ต้องมีสตินะ นี่แปลว่าผัสสะแฮงแม่นบ่ คันคนเรียนธรรมะก็ต้องรู้เด้อ โอ้ ผัสสะมาแรงมาก นี่คือการเรียนธรรมะแบบชีวิต ชีวิตจริงๆนะ ชีวิตจริงๆ คือคันเรียนรู้อยู่จังซี่เนี่ย แล้วก็ค่อยบอกค่อยเตือนกันนะ ผู้ใดปฏิบัติได้ดี ผู้นั้นก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะ มีปัญญาขึ้นเรื่อยๆ มีปัญญา มีความรู้เท่าทัน แต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องสำรวมศีล สำรวมอินทรีย์นี่ก่อน สำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมศีลที่เราปฏิบัตินะ ปัญหาหนักของคนซุมื้อนี่คือ มันบ่มีข้อปฏิบัติ อาตมาบ่แม่นไปด้อยค่าคนชาวโลก ชาวโลกบ่มีข้อปฏิบัติ ชาวโลกเมื่อเจอกับปัญหา ชาวโลกจึงสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น เพราะชาวโลกไม่มีข้อปฏิบัติในชีวิต บ่ต้องไปคิดเอง ข้อปฏิบัติของพระเจ้าคือศีล 5 ศีล 8 นั่นคือข้อปฏิบัติให้ชีวิต นั่นบ่ล่ะ บ่มีข้อปฏิบัติให้ชีวิต ชีวิตมันก็คือขยะนี่แหละ แม่นบ่ ทิ้งขยะลงน้ำมันก็ลอยไปเรื่อย หมายถึงว่ากระแสสังคมพัดพาไปไหนมันก็ไหลไปเรื่อย อารมณ์ของกับของพัดพาไปไหนมันก็ไปเรื่อย ไปตามอารมณ์ ไปตามอารมณ์แปลว่าไปตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะ เฮามีความรู้สึกนึกคิดจั่งใด เฮามีความบ่พอใจ เฮาก็สิไปนะ หนีจากความบ่พอใจ ความบ่พอใจมันก็ไปในใจเฮาคือเก่า <laughs> มันหนีจากเหตุให้บ่พอใจ แต่ความไม่พอใจจริงๆมันอยู่ในจิตเรา มันก็ไปกับเฮา ตายใจขาดมันก็ยังไปกับเฮาอยู่ ถ้าเราไม่จัดการมันให้ได้ เอาจัดการบ่ได้ว่าสิใจขาดตายก่อนกิเลส <laughs> เอาผ่อนคลาย ผ่อนหนัก ผ่อนเบาแล้วเนาะ เกิดเป็นคนมีปัญญาก็ต้อง มัน หนักหลายมันอึดอัดหลายก็ผ่อนคลายก็ธรรมดาคนเฮาก็ฉลาด ก็ต้องฉลาดปฏิบัตินำมันล่ะ บ่แม่นตาต่อตาฟันต่อฟันเอาหัวชนกำแพง อันนะ มันก็ตายได้คือกัน นะ เพราะซั่นโดยรวมๆก็ว่า เนื่องจากคนบ่มีข้อปฏิบัติในตนเอง คนจึงเหมือนกับเป็น บอกแย่งว่าเป็นเหมือน กับขยะของกาลเวลา โอ้ แม่นอีหลีนะ เป็นขยะของกาลเวลาถูกกาลเวลาพัดพาสัตว์ไปสัตว์มา เหมือนกับพุทธเจ้าเว้าแล้วโอ้คือจังเต่าตาบอดภาษาธรรมะนะ คำว่าตาบอดแปลว่าเหมือนกับคนไม่มีปัญญาเนี่ย ลอยอยู่กลางทะเลมหาสมุทรก็จริงๆแล้วก็คือ กระแสสังคมเดี๋ยวนี้นั่นแหละคือทะเลมหาสมุทรของชีวิตคน ทะเลมหาสมุทรของชีวิตคนเนี่ยเมื่อเราเป็นคนไม่มีปัญญาก็เหมือนกับเต่าตาบอด มันสิฟุกบ่ล่ะชีวิต นั่นนะ มื้อใดมื้อหนึ่งพัวเขาเจอธรรมะโอ้ ธรรมะเป็นแนวนี้เนาะ จึงได้ทิ้ง นะโอ้มันโชคดีจังซั่นมันก็มีอยู่เด้อาตมาเคยได้ยินโยม เขาให้สัมภาษณ์เขามาปฏิบัติธรรม คนนี้ถึงขั้นกินยาตายนะ แต่ว่าบ่ตายเลย ที่เดินทางไปไสบ่รู้เข้าไปบขส.ไปรอรถแล้วก็ไปทำธุระในห้องน้ำ ปรากฏว่าไปเจอหนังสือธรรมะ โทษที่นะสมัยก่อน 40-50 ปีขึ้นหลังนะ เขาบ่มีกระดาษเช็ดตูดหรือบ่มีหัวฉีดล้างตูด เขาก็เอาหนังสือธรรมะแหม หนังสือธรรมะซื้อดอกหญ้าเนี่ย ไปเช็ดตูดนะ เขาเมื่อก่อนเขาฉีก หนังสือพิมพ์มันบ่ห้อยไว้ในห้องน้ำนะ 40-50 ปีขึ้นอันนี้ก็หนังสือธรรมะโอ้ยคนเอาไปเฮ็ดก็จังแม่นบ่ย้านบาปย้านกรรมเนาะ อาตมานี่มี หนังสือธรรมะเยอะแยะเลยปวกเจาะ พระเพิ่นว่าสิให้โยมเอาไป สั่งกิโลขายอาตมาบอกโอ้ยมันมีแต่รูปภาพครูบาอาจารย์อย่าเอาไปเถอะ ให้ปวกกินอยู่นี่ล่ะเป็นอาหารปวกก็ยังก็แล้วแต่นะมันเป็นกาลเวลา แต่ว่าคันเอาไปสั่งกิโลขายนี่โอ้ยรูปภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮ็ดบ่ได้ดอกมันต้องไปเนาะบ่กี่บาทกี่สตางค์ว่าซั่น เอาทิ้งไว้นี่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาอันนี้เฮาก็ซอยบ่ได้ บอก อันนี้โอ้โหเอาหนังสือธรรมะไปเช็ดตู แต่โยมคนนี้ นั่งทำธุระอยู่ก็หยิบ หนังสือนั่นเดินมาหัวข้อเขียนว่า เกี่ยวกับอบายมุข เกี่ยวกับชีวิตคนเขียนธรรมะ อ่านไปโอ้โหออกจากห้องน้ำได้ นำหาวัดนี่เลย โอ้โห นี่ เต่าตาบอดโผล่ หัวกันมาซุบเขาบวงพอดี มันมีมากบ่ในชีวิตคนที่มีกุศลปานนั้น ส่วนมากมันโผล่หัวเข้าไปซุบเข้าไปในบ่วงแล้วก็ผูกคอของตาย กันมีปัญหาหลายก็สิจังสั่น บ่ นะ อ้าว สมควรแก่เวลาเนาะ